พี่ไบร์ทโดนลูกหมีจับตัวไป พี่เบสด้วย อุ้ยพี่เบสต่อสู้กับหมีอยู่ เราไปช่วยพี่เบสกันก่อนเร็ว
ปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว
เร็วพี่เบสโดนหมีจับตัวเหรอเร็วรีบลงมา
มันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว
ไป ออกมาเร็วเร็ว ออกมา เร็วอึบอึบออกมาเร็วโห หมีมันจะกินไบร์ท เร็วเร็วสไลด์ลื่นลงมาเลย อึบอึม สวัสดีครับ วันนี้น้องบิงมาอยู่ที่สวนสนุกนะครับ ฟาร์มยักษ์เขียวจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้น้องบิงมาคนเดียว มาตามหาพี่ไบร์ทได้ข่าวว่าพี่ไบร์ทโดนหมีจับตัว เราไปดูซิว่าพี่ไบร์ทอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไปบิงไปเดินดูดิค่อยๆนะหมีมันมองไม่เห็นเรา ใช่หมีมันหลับตาอยู่บิงมาตรงขาหมีก่อน เร็ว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 เฮ้ยอยู่ข้างหลังหมีเบาๆเบาๆเรียกพี่ไบร์ทสิ
พี่บาย
พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทอยู่แถวนี้หรือเปล่า อุ้ยพี่ไบร์ทหายไปไหนอะ บิงมาเร็วบิง บิง บิงอุ้ยหมีสองตัวเนี้ย จับพี่ไบร์ทไป เฮ้ยมีเสียงอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ พ่อแบงค์ว่าพี่ไบร์ทอยู่ตรงนู้นนะ เฮ้ยบิงพ่อแบงค์เห็นแล้วพี่ไบร์ทโดนลูกหมีจับตัวไป พี่เบสด้วย อุ้ยพี่เบสต่อสู้กับหมีอยู่ เราไปช่วยพี่เบสกันก่อนเร็ว
ปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว
เร็วพี่เบสโดนหมีจับตัวเหรอเร็วรีบลงมา
มันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว
มันปล่อยยัง ปล่อยตัวพี่เบสลงมาแล้ว
มันปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
ไปเราไปช่วยพี่ไบร์ทต่อ พี่เบสขึ้นไปได้เปล่าขึ้นไปช่วยพี่น้องไบร์ทหน่อย ยากลำบากมาก ไปขึ้นไป ขึ้นไปมาเบสเดี๋ยวเอาแบงค์ขึ้นเองพี่เบสไปช่วยน้องไบร์ทไม่ได้เดี๋ยวน้องไบร์ทโดนกิน ไปแล้วเอาแบงค์ขึ้นไปแล้วไป ออกมาเร็วเร็ว ออกมา เร็วอึบอึบออกมาเร็วโห หมีมันจะกินไบร์ท เร็วเร็วสไลด์ลื่นลงมาเลย อึบอึมเฮ้ยพี่เบสก็โดนกินอีกแล้ว เอามืออุดจมูกเลย เวลาเจอหมีเอามืออุดจมูกหมี เออเอามืออุดจมูก ไม่ถึงไม่ถึงลงมาเร็ว ไป โอ้ จะได้ลื่นปากหมี เย้เราช่วยพี่ไบร์ทมาได้แล้ว นึกว่าพี่ไบร์ทโดนหมีกินแล้วว่า
ตามหาพี่ไบร์ทมาเหรอ
โอ้ไบร์ ทอยู่ในนี้โดนหมีจับตัวมานานหรือเปล่า
ไหนพี่ไบร์ทอยู่ไหน
โอ้ดีนะแม่กิฟอยู่เป็นเพื่อน แล้วน้องบิงก็มาตามช่วยเหลือจนไว้ทัน ตบมือหน่อย เย้